สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูปุ๊กนะคะ วันนี้มาเล่นตัว ใหม่แล้ว เราเบื่อแล้วกับอเลเซอร์ ก็เลยมาเล่นตัวนี้เผอิญว่าได้ตัวฟรีมานะคะ วันหนึ่ง เล่นแม่งทั้งวันอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ชื่อ ในตำราเราเขาชื่อว่า Kress นะคะ เป็นตัว Tank ที่มีหน้าที่ Tank จะมีหน้าที่อะไรก็มีหน้าที่ Tank ถูกไหม มันนางอ่ะเป็นตัวใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าไทย มีตารางไทม์ไลน์การเข้าไทยอีกสักพักนึงอาจจะสักเดือนหนึ่งนะคะ เพราะงั้นก็ รอกันไปก่อนละกัน ข้อดีของตัว Kress คือการมี เกจ rage แทนที่จะเป็น mana ใช่ปะเพราะว่า ตัวมันอะ เลือดเยอะ Tank อะไรอย่างนี้ด้วยแล้ว แล้วยิ่งต้องอาศัย rage ในการแปลงร่างด้วย ก็
传说对决。
ถือว่าเป็นสิ่งที่ คู่ควรกับนางนะ
敌军还有5 秒到达战场，请做好准备。
เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันโอเคปะ ทำนะ มาเดิน
全军出击！
เล่นประจำของปุ๊กคือเล่นบนนะโอเคปะ ไปวิ่งไปค่ะ วิ่งไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะ จริงๆ คือเราไม่คิดว่า channel ส่วนตัวของเราที่เราทำแย่ออกมาเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาดูด้วย กะว่าทำแบบเล่น ครับ มานี่ มานี่ ทำไมภาพในความกระตก มาเข้ามาเข้ามามันทำไมทำไมนักหนาทำไมนักหนา เข้ามานี่ นี่ก็ ไปแล้ว ไม่ยุ่งก็ได้ <laughs> จะบอกว่าเวลาปุ๊ก stream อันนี้คือปุ๊กต่อจากมือถือนะต่อจากมือถือเข้าไปที่คอมเพราะฉะนั้น ปุ๊กก็เลยแบบจ้องเข้าไปตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันเห็นใหญ่กว่าแต่ว่ามันคือคุณภาพการ stream มัน lag นิดนึงอ่ะเหมือนปุ๊กปรับ FPS สูงไป แต่ไม่เป็นไรมาสู้
An ally has been defeated.
รอ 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 วีล่าเราแบบ ไหนล่ะความซ่าการเข้าไปในป้อม คือดูทรงแล้วรู้เลยว่าอีลิงอ่ะมันจะหายตัวเข้ามาเอาใจเย็นนะ นี่แหละ อ๋อซื้อเวอร์ใจเต้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงออกไป
You have defeated an enemy.
เก๋ๆแล้วล่ะ <laughs> ว้ายคุณพระเข้ามาลูกนี่มานี่อีเนี่ยมาลูก โอ๊ยกลับก็ได้ ไม่ตายด้วยอ่ะเลื่อนมาเหลือจึงนึงอ่ะ กลับก่อนก็ได้วะ จะบอกว่าเซิร์ฟนอกตอนนี้ lag มาก lag จริง lag แบบไม่ไหวแล้ว แล้วอีกอย่างการเล่นตัว Kress core item 1ชิ้นแรกที่ปุ๊กออกเลยก็คือ รองเท้า
An ally has been defeated.
ไม่คือจะบอกว่ารองเท้า
An enemy has been defeated.
มีอะไรอะ เราต้องเลือกใช้ระหว่างเกมที่เราเจอ fighter เจอ mage หรือว่าเจอพวก CC slow อะไรเยอะๆอย่างนี้เพราะว่า อย่างเจอพวก CC slow อย่างเกมเนี้ย ปุ๊กต้องการที่จะวิ่ง tank วิ่ง gank ให้ทั่วๆเพราะฉะนั้นปุ๊กก็เลยเลือกที่จะใส่ Hermes Select ก็คือไอ้รองเท้าบูทที่วิ่งเร็วที่สุดอะเวลาที่ out of combat โอ้ ทำไมจอกระตุก ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเอ๊ะจะเอ๊ะจะเอ๊ะจะเอ๊ะ ไม่เล่นหรอกฉันรอเล่น คือ skill ของนาง skill แรกเป็นการฟันกวาดแบบนี้ส่วน skill ที่2นะคะเป็น skill เกาะซึ่งฟันกวาดก่อนแป๊บนึงเวลาเปิดด้วยฟันกวาดอ้อยทำไมจอไปแล้วนี่เรากระโดดเข้าไปเราจะเป็น skill เปิดเกราะถ้าเรากระโดดใส่เพื่อนในดงนั้น area ทั้งหมด เพื่อนจะได้เกราะกับเราด้วย เพราะงั้นมันเป็น tank กึ่ง support ที่ค่อนข้างดีมากแล้ว skill ultimate มันนะต้องรอเกรดแดงเต็มก่อนนะถึงจะใช้ได้ เพราะถ้าเกรดแดงไม่เต็มเราจะไม่สามารถกดใช้ ulti เปิด ulti ซึ่ง โอ้ยทำไมมันกระตุกจังวะ ซึ่ง ulti ของมันน่ะ คือการ ยัดน้ำเข้าไปเป็นเส้นตรง stun แล้วก็ skill ของนางจะเปลี่ยนหมดเลยแล้วนางจะตัวใหญ่ขึ้นมีเลือดขึ้นมาแบบเป็นครึ่งหลอดเลยอะคืออลังการงานสร้างมากแล้วโจมตีรุนแรงมากด้วย เพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นๆ คันหัว หัวกระเจิง อุ๊ยนั่นไง มานี่มานี่ อุ๊ยมาจากไหนอะ ว้ายฉันถ่ายไปหาเพื่อนอีกคุณพระนี่ไงเห็นไหมพอเปิดแล้วก็แบบนี้แบบนี้ แบบนี้มานี่ไปไหนอ้ายเพื่อนอย่าทิ้งอย่าทิ้งฉัน อย่าทิ้งฉันอย่าทิ้งฉันเฮ้ย ต่อที
An enemy has been defeated.
เหนื่อยมากเวลาแทง ให้
Your team has destroyed a tower.
พอเวลาเราเข้าแล้วอ่ะคือเราไม่ได้สื่อสารถูกป่ะแป๊บนึงนะขอเลือกไอเทมก่อน นี่เรากำลังจะออกเกาะเขียว หรือไม่ก็ดาบกำลังดูดาบอยู่ว่าดาบม่วงดีไหมแต่เราออกเกาะเขียวก่อนเถอะ เพราะเรารู้สึกว่า <laughs> มันไม่ work เลยกับการที่แบบ ไปบุก ตัวมันอ่ะถ้าเกิดว่าเราเปิดเกาะเขียวก่อนได้ใช่ป่ะแล้วเรามีเลือดแล้วเวลาเราโดนโจมตีจบปกติจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บแล้วเรามีเลือดเด้งอ่ะมันโอเคมากเว้ยแก เพื่อนแปลก ไม่ อย่าลืมเราเตือนทุกเกมเลยว่าคนที่เล่นเนี่ยพยายามเอามังกรกันด้วยเพราะว่ามังกรมันทำให้เราได้เงินทั้งทีมเราได้บัฟนะคะ เอาแป๊บนึงนะแก้ได้แล้วมา
Your tower has been destroyed.
เอาตรงนั้นอะไรกัน
An ally has been defeated.
อ้าว อ้าวช็อก ไม่ฮะ เข้ามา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 อยากได้ฉันใช่ไหม มานี่ ไม่ได้แดกหรอก อ่ะยัง ไม่รู้หรอกว่าฉันรีเลือดฮะ นางฟีรา ช็อกเลยอ่ะไดป้อมฉันจ้าแต่นางลืมไปว่าฉันเป็นแหง เนาะ เราต้องกลางอะไรนะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย แวนเฮลซิงแวนเฮลซิง พยายามฟาร์มในเลนให้ได้ไอเทม ชิ้นต่อไป เดี๋ยวค่อยดูแป๊บ ไอเทมต่อไปนี่อันนี้ก่อนเลยรองเท้า นี่แหละ เพื่อความแข็งที่มีประสิทธิภาพนะจ๊ะนี่เดินวนแอบเดินวน <laughs> เราต้องเดินล่อซื้อให้เป็นเว้ยถ้าเราเล่นเกมแล้วเราเดินล่อซื้อไม่เป็นเราจะแบบเฮ้ย จะทำหน้าที่ล่อซื้อไม่ได้ตรงกลางอะไรกันฮัลโหล
An ally has been defeated.
ไม่มันจะเอาใช่ไหม เห็นปะเวลาวีล่ามันฮิตเราอ่ะคือเรารีเลือดเป็น ฮิตมานี่มานี่ ทำไมมันจะยังไงมานี่ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมานี่กระโดดทับแม่ง นี่
You have defeated an enemy.
เราไม่ได้โหดนะแกแต่เรารู้สึกว่าเราเอามันได้เว้ยเราก็เลยเข้าไป คือจะบอกว่า skill แรกเป็นการฟันกวาด skill 2เป็นเกราะใช่ไหม เป็นกระโดดเข้าไป แป๊บนึง บอกว่ามันเป็นการฟันกวาดแล้วก็เราค่อยๆเดี๋ยวนะหา item ก่อนไม่รู้จะออกอะไรดี เหมือนจะต้องออก เกราะดีไหมหรือกันเวทดีวะ กันเวทละกัน เมื่อกี้พูดอะไรอ๋อกระโดดเวลาเราแปลงร่างปุ๊บกระโดดมันจะเป็น stun นะถ้าเป็นตอนที่เราแปลงร่างแล้วนึกออกปะ มานี่ ไปไหนไปไหน มานี่ วายพอมา กลับแล้ว คือเราก็คงจะไม่เดินเข้าไปหรอกเนาะนึกออกนึกเราออกปะ รอฉันรอเธออย่างนี้ อุ้ยเลย ไปแล้วโว้ย เยี่ยมมา ยังไงฮะยังไงฮะยัง บางทีเราดูในจอมือถือแล้วเราก็ดูลำบากเหลือเกินเราขอดูในจอคอมบ้างนะ มาเข้ามา รวม skill ของนางตอนแปลงร่างแล้วคือพอแปลงร่างแป๊บนึงนะตัวเหยื่อ ไปไหนไปไหน ไหนวะมีตัวอะไรปะวะ ระแวง นั่นไง มาเข้ามานี่มานี่ มันทำไมนักหนา เอ้าทำไมอันติเปิดอย่างนั้นเฮ้ย ไปก่อน หลังลูก มานี่กับฉันนี่มากับฉันนี่แหละนาง อ้าวทำไมเดินออกแหลกแหลก แหลกอะไรตอนนี้คะคุณพี่คะ โอ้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 หูจะหลุด โอ้โอ้โอ้ ออกมาก่อน
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย ออกเลยดีวะแป๊บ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  หลังหลังหลัง มานี่มานี่ มันซ่าอะไรมาแนวหลังนักอ่ะ ไปแล้วเอาอะไรดี เอาอะไรดี นึกไม่ออกแล้วตอนนี้ นึกไม่ออกแล้ว หาเนี่ยขอหาเศษหาเลยก่อนนะจ๊ะที่รัก แต่ เชปะตื้อดื้อตื้อดื้ออันนี้ติดมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> เรางงเราขำมากเลยเว้ยเราไปดูเพจไอ้นี่ถูกไล่มาเล่นในเนี้ย แล้วมึงนะออกกันเวทแป๊บ เนี่ยแหละ มันบอกว่านางมีลูกนางจะให้ชื่อป้าแล้วให้ไปเรียนเชฟเว้ย แล้วโตมานางจะเรียกลูกว่าเชฟป้าแท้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 คือแย่มาก บางทีเราก็ไม่ควรขำอะไรไร้สาระแบบนี้นึกออกปะ ดันป้อมเปรตไปไหนดีมานี่มานี่มานี่ แท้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 มาซ่อนตรงนี้ดีกว่าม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 า ดักรอดักรอดักรอน่าจะดักรอ จะบอกว่าการใจเย็นอุ้ยเพื่อนดีเวอร์เอามังกรให้ด้วยมีไหมคิดว่าจะมีเหยื่อผมนั่นไงมาแล้วมาแล้ว มาออกไปแล้ว มาบวกค่ะ กลับไปอี skill หนึ่งอ่ะเวลาเราตีอ่ะถ้าเราดักหน้าเอ้ยเวลาเราฟาดโดนทางไหนก็ตามใช่ไหมมันจะตีศัตรูให้ knock back กลับไปนิดนึงในระยะที่มันโดนที่มันเดินมา คือมันถอยหลังไปนั่นแหละมานี่ มา เอาป้อม เปิดแล้วนะ เข้าไปไปไหนไปไหนมานี่ ป้อมลงป้อมยิงเจ๊โหล แต่ว่าลืมไปว่าแปลงร่างอยู่ใช่ไหม ความสูงใหญ่ขายาว <laughs> ของนางอ่ะมานี่มา ป้อมค่ะบินค่ะ โวยโวยโวยนี่เอาเกาะไปเลยค่ะคุณพี่ อีนั่นอีนั่นโดนอีนั่นโดนป้อมยิงไหม จบจบจบ วิ่ง เฮ้ยได้ด้วย ได้ MVP ค่ะคุณพี่ค่ะ โอ้ย มาดูสกอร์คือจะบอกว่าตาเนี้ยเรา ออกป้องกันอย่างเดียวเลยเพราะเรารู้สึกว่าทีมตรงข้ามอ่ะแข็งแกร่งมาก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 เกินไปจนแบบว่าเฮ้ยฉันต้องเลือดแล้วแหละฉันต้องกันเวทฉันต้อง มีเลือดอะไรเนี่ยขนาดยังไม่ได้ออก damage นะเห็นปะว่า อย่างเนี้ยปุกออกใช่ไหมไอ้ข้างบนเนี้ย เห็นไหมออกเกาะเขียวอันแรกเลยเพื่อให้ยืนได้หรือในกรณีที่เกมทั่วไปที่เรารู้สึกว่าเราเกิดให้ออกค้อนให้ออกขวานน้ำแข็งเฮียวงะเอจเพราะว่าเวลาเราโจมตีอ่ะศัตรูมันจะ ออกจากระยะ skill เราได้ช้ากว่าปกติ ส่วน item ชิ้นที่2เนี่ยเราแนะนำเป็นไอเกาะเขียวนี่แหละเด้งเลือดยิ่งมีเลือดเยอะเท่าไหร่เด้งเยอะเท่าไหร่เวลาที่เกาะมันเพิ่มขึ้นอ่ะตอนที่เราแปลง ulti อ่ะมันเยอะมากมันเยอะมากจริงๆเพราะงั้นถ้าอย่างเจอ mage ในเกมนี้มี mage ป่วนประสาทใช่ป่ะแล้วก็ออกกันเวทแม่งไปเลยรับรองตีไม่เข้า ส่วนที่เหลือก็ถ้าเจอ carry อะไรนี้ก็ออกเป็นพวกเกาะพวกอะไรไป ส่วนมากเน้นเกาะเน้นเลือดแค่นั้นพอ ตัว Kress มันมีข้อเสียอยู่ที่ cooldown น้อยเอ้ย cooldown เยอะ แต่ว่าเราต้องคอย เดินเข้าไปแล้วก็ปาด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 แล้วก็เดินรับตีนให้เพื่อนไปก่อนแล้วมันจะพอรี cooldown แล้วเราก็ค่อยลง skill ต่อพยายามช่วยเพื่อนไว้ cooldown ไม่ได้นานมากหรอก แต่ว่ามันต้องอาศัยความใจเย็นของเราอะ เพื่อให้เราควบคุมเกมได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่น Kress อยู่ในตำแหน่ง Tank รู้สึกว่าเฮ้ย mage หรือ carry อย่างเงี้ยมันไม่ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็เราเล่น fighter tank ตัวนี้ดูแล้วกัน อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบมันใช่มันคือ this is me นะ อะไรอย่างนี้ เพราะงั้นก็ถ้าเข้ามาแล้ว <laughs> รู้สึกขัดใจหรือว่า มีอะไรที่ปุ๊กยังไม่ได้พูด ไม่ได้บอกในคลิป อันนี้อีกก็เม้นถามกันมาได้นะคะ ตึ๊ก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 อะไรว่าก็ว่าไปวิธีการออกของยังไงคะ rune ใส่อะไร rune ใส่อะไร rune ใส่เลือด ยิ่งโดยเฉพาะสีม่วงใส่เลือดที่มันบวก 75 เลย rune level 3อะบวกไปเลยเลือดเต็มๆ นอกนั้นก็เป็นเลือดเป็น damage อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเวลาการออกของอะไรเงี้ย ถ้ารู้สึกสงสัยอะไรกับปุ๊กอีกก็เม้นถามมานะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ ส่วนเรื่อง step การ combo อะไรเงี้ยน่าจะเห็นจากในคลิปแล้วคือเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่น เปิดกระโดดเข้าฟาดหนึ่งเปิด ulti อะไรก็ว่าไป ก็ลองลองเล่นดู เดี๋ยวมันก็คงเข้าไทยแหละอีกไม่นานหรอก เพราะว่าของไทยก็เร่งอัปเดตให้เท่าๆกับเซิร์ฟนอกอยู่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ปุ๊กก็ไม่มีอะไรแล้ว อยากให้ทุกคนเล่นด้วยสติระมัดระวังคำพูดแล้วก็ดูทีมดู map เล็กอะไรให้ดีอย่าเหมือนปุ๊กตานี้นะตานี้ปุ๊กเล่นเออมาก <laughs> ก็ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนอีกหรือว่าอาจจะมีตัว Kress ออกมาเป็นคลิป2นะ เดี๋ยวปุ๊กจะลองทำออกมาดูละกันเผื่อที่จะเป็น step ที่มันเกิดขึ้นกว่านี้อีก ยังไงใครที่เข้ามาก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามปุ๊กจริงๆ ปุ๊ก ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามนู่นถามนี่เยอะมากขนาดนี้ เพราะงั้นก็ถ้าใครที่ชอบที่ใช่ก็ขอบคุณมากก็บอกต่อเพื่อนละกันว่าให้เข้ามาดูแบบว่าเทยเสียสติคนนี้ละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ จุ๊บๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ